ได้เป็นตัดพันธุ์อ้อยแล้วครับ อันนี้แปลงพันธุ์อ้อยนะครับ แปลงที่จะปลูกก็ นี่ครับ ด้านข้าง เตรียมดินเสร็จแล้วพร้อมปลูกนะครับ อันนี้ก็พันธุ์อยู่ตรงนี้ นี่ครับกำลังตัดอยู่ครับ ตัดพันธุ์ครับ ตัดพันธุ์อ้อย ลำก็ พอดีพอดีเลยครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก มาทำพันธุ์ ว่าโอเคครับ ให้ดูครับ ผู้หญิงก็แบกได้ ผู้ชายก็แบกดีเลยครับ กำลังจะพักเที่ยงครับ คนงานกำลังขึ้นมา โอ้ ในยักมัดแล้วเนาะครับเนี่ย พากันตัดได้จักมัดแล้วครับ โอ้ตัดเก่งเถอะวะ บอกว่ามึงนี่แหละครับก็ตัดพัดหน่อย เป็นไหนมันงามเป็นตาปลูกเกิดว่าสะดอก มาเด้อครับ ขึ้นไปกินเขาปะครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้พักเที่ยง
เขาก็พักเที่ยง
เออ
จะเอาบ่หลาย
โอ้ขยันแถบบ้านน้ำย่ายน้ำไม่ใหญ่ตัวเนี่ย
ได้บ่มีคนอยู่
<laughs>
ขยันครับ
ใครอยู่วันนี้แดดบ่ฮ้อนปานใดนะครับ
เออแกงบ่ฮ้อน
<laughs> บ่ฮ้อนปานใด งานสี่คน ฟ้ากำลังมืด นะครับพันอ้อย ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ พอดีพอดี ส่วนแปลงเดียมดินก็นี่ครับ พร้อมแล้ว ตัดขึ้นมา โอ้ เขาท้ายเลยล่ะ <laughs> คือมาน้อยแถมมือนี่เฮ้ยจังไหนครับ
จ้า
คือพากันมาสี่คนสนอกมือนี่
มาสี่หาคนละทั้งหมดอ่ะ
โอ้
อยู่หัวพูนคนหนึงอันเขา
โอ้อยู่หัวพูนฟังอีกผู้หนึ่งที่ครับ
ค่างานศพเขาค่างานศพแล้วเขาบ่มา
โอ้ครับ
อันนี้แล้วมาขาประจำไปหาไล่ไม่มาเขาบ่มาอันนี้คือว่าค่อยตัดน้ำนองปลาเรื่อยๆนะ
โอ้ครับครับ
เลยก็ได้ไปมา แต่ว่ามันหาคนบ่ได้ไปตัด
ใครยูนบ่ฮ้อนครับ
จ้า
ใครยูนบ่ฮ้อนสนอก
จ้าจ้าแม่นอยู่เด็ดบดบดเยอะ
<laughs> ตัดได้หลายอยู่ดอกเดี๋ยวมันต้อง
อัน
สิพากันตัดอีกบ่ครับผู้ว่าจังไหน
กินกินข้าวแล้วก็ตัดเขาเอาสามร้อยห้าสิบสิตัดให้พ่อ
อ๋อมื้อนี้เอาสามร้อยห้าสิบมัด
จ้าสามร้อยห้าสิบมัดสิตัดให้พ่อแล้วก็สิ
ครับผม
เลิก
เป็นลิ้นๆมาแล้วเนาะฝนบาดนี่
ลิ้นก็ว่าตื่นมันดอก
บ่ตกแฮงดอกเตี้ย
จ้า <laughs> บ่ต้องแข้งดอก
เออครับ ได้จักมาแล้วครับอ้ายมื้อนี้ โอ้หกสิบกว่าแล้วโอ้ตัดอ้อยเก่งเถอะ โอ้ของแท้เลยเนาะอ้อยพันธุ์บ่ตัดยากเท่าไอ้ อ้อยลำหรอกเนาะครับ สางสางบ่ต้องสางหลายเขาไปปลูกต่อ
มันพอดีนะ มันบ่ยากปานใดนะตอนนี้
ครับพอดีเลยเนาะแบกก็บ่หนัก เขาสิรอปลูกมันจะปลูกมื้ออื่นนี่ซะแล้ววะตัดแล้วมื้อนี้
ปลูกก็ดีคือกันแหละ
ครับ
อ่ามันตกตกมาพอดีเลย ไม่ต้องนั่น
พากันมาแต่บ้านไหนก่อนครับเนี่ย
ไอ้ ห้องข้อง
โอ้บ้านผมก็
ครับ
พอดีครับ อันน้อยสวยๆเลยครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ นี่อ้อยประมาณแปดเดือนครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่เป็นนี่นะครับให้ดู ให้ดูอีกครั้งให้ดูหลายครั้งแล้ว นี่ครับ เก็บดินเสร็จแล้วพร้อมปลูกนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยเป็นที่ เคยหว่านข้าวนะครับแต่ทีนี้มัน มันไม่ขึ้นนะครับ ช่วงนั้นมันช่วงนั้นมันแล้งก็เลยแกก็เลยตัดสินใจไถทิ้งเลยดีกว่ามาปลูกอ้อยครับ อ้อยพอดีพอดีเลยครับ ตัดเตรียมปลูก คาดว่าน่าจะปลูกพรุ่งนี้เลยแหละครับ เดี๋ยวนี้แกก็ขึ้นมากินข้าวพักเที่ยงครับผมก็แวะ เข้ามาดูนิดหน่อยว่า ถ่ายรูปก่อน ถ่าย อ่านี่ครับ ฟ้ากำลังมืดครึ้มๆไม่ร้อนหรอกครับวันนี้คนงานแกบอกว่า บางคนก็ตัดเป็ดแล้วห้าสิบมัดครับโอ้โหถือว่าเก่งมากครับ อ้อยพันบางถามพี่ชายแกเมื่อกี้ก็ แกบอกว่าได้หกสิบห้ามัดแล้ว โอเคครับผม